สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินครับพี่น้อง มา มื้อนี้ได้เมนูตำอะไรน้องเนย
ตำไส้ตัน
ตำไส้ตันพี่น้อง ว้าว แต่ว่าสีสันอาจสิบ่จัดจ้านปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บ ซิมเบิ่งแล้วก่อนสิเอาลงมากินเนาะครับ เอาลงมือเลย เอาพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินอย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยหลอยกิน แล้วก็น้องเนยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง สำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ มื้อนี้ได้บรรยากาศใหม่ครับ มื้อนี้เปิดเทอมมื้อแรก บรรยากาศก็เลยดีครับพี่น้อง เพราะว่าเลิกงานมา 5 โมงก็พอดีเลยเนาะ บรรยากาศมันก็ได้
มันไม่ดึก
มันบ่ดึกเกินไป แล้วก็มันก็บ่แจ้งเกินไป
กำลังแบบพอดี แบบบ่มีแดดแบบนี้
คำนี้เลยพี่น้อง ผักแกล้มก็มี เอ้า ไก่ย่างน้องนาวา ยังครับ กินนำบ่ มา มา ผักกับผักแกล้มก็จะมีโหระพากับแตงครับพี่น้อง แต่ว่าใส่นี่แบบหั่นเอาครับพี่น้อง เบิ่ง ตำแบบสมปีครับ ใส่ฮอดอิหยังก่อนน้องเนยนี่ สาหร่ายขาวกับเส้นเนาะ
เส้นเล็ก
สาหร่ายขาวกับเส้นเล็กพี่น้อง ตัวนี้คือ อู้ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง สาหร่ายขาว มีเส้นเล็กนำพร้อมแล้วก็
แบบนี้แซ่บ สาหร่าย
เสียงนกก็ฮ้อง เสียงรถไถนาก็มี ฝนตกลงมาใหม่ครับพี่น้อง ถึงเวลาลงไฮ่ใส่นา ตัวนี้หนูบ่เอา หยิบมาฝั่งป๋าเด้อ วางไว้ฝั่งนี้เลย
ไปชิมเบิ่งกัน
ตัวนี้สิเป็นแบบกรุบๆ พี่น้อง แซ่บ วานก็บ่ได้ลงนำน้องเนย วานก็เตรียมงานเนาะ จะเปิดเทอม ก็เลย อู้ สาหร่ายขาวมาอีกแล้ว ตัวที่น้องเนยมัก แม่นมักสาหร่ายขาวหรือมักผู้บ่าว
มักผู้บ่าว
ฝั่งนี้เป็นตะวันตกพอดีเนาะ ตะวันออก ตะวันตก นั่งระหว่างกึ่งกลาง
แสงก็เลยพอดี
คือได้บรรยากาศนี้เนาะพี่น้อง สิว่านะ ฝนตกเช้าใหม่ๆ ช่วงหว่าง 3 โมงฝนตกเนาะ
บ่าย 3
3 โมงแล้ว บ่าย 3 คือกัน เกือบบ่ได้ลงคลิป เอาอยู่บ่นี่
เอา
ถ้าฝนตกลงมานี่คือว่าเสียงมันนั่นเนาะพี่หนู
เสียงมันดัง
เสียงมันดังครับ เพราะว่าอยู่ห้อง หยังก็สังกะสีเนาะ แต่ว่ากินตอนดึกๆ อะดีอย่างหนึ่ง
ดีหยัง
ยังวันนอนแล้ว แม่นบ่
ใช่
ตัวนี้เป็นตำไส้ตันใส่ไส้กรอก ขอเส้นบ่
แม่น
เอาไปเด็กเส้นเอาไปเลย ยุ้มเลย พี่น้อง ยุ้มแล้วก็เอามาปวมใส่กันแบบนี้ แมงมี่ก็หลายแม่เนาะ ช่วงนี้แมงมี่ เทิงแมงมี่แมงวันพี่น้องเอ้ย สิได้กางมุ้งกินอยู่ ถ้านั่งกินข้าวซื่อๆ บ่เปิดพัดลมบ่ได้เนาะ มาแม่สาวน้อยร้อยเอ็ด ตัวเป็นเหรียญเป็นเหรียญแฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตครับพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตดูดนิ้ว แซ่บหลาย ใส่เทิงซ้อน ท้องฟ้าแบบครึ้ม สาหร่ายขาวพี่น้อง ดูหมอพี่น้องนี่ เส้นสด อิหยังก็ เส้นมะกอกรอบ
เส้นมะละกอ
เส้นมะกอกรอบ แบบกรอบเป็นบ่
แม่น
ฟังเสียงยำ เส้นนั้น บักหุ่งครับพี่น้อง เอาไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วมาแช่น้ำ แล้วมาตำลองเบิ่ง กรอบ ฟังเสียง กรอบ เป็นมะฮุ่งนี่เพื่อสิได้กินแช่ไว้จักมื้อ
สองหรือสามมื้อวะ
แต่ว่าแช่น้ำเย็นแค่มื้อเดียวเนาะ แค่ชั่วโมงเดียว เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง มันก็มันรีดน้ำออกอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเส้นก็เลยบ่ค่อยตึงปานใดเนาะ พอสดพี่น้องมัน
กรอบไหม กินนี่คือบางอย่างนะ
กิน น่าจะกินอะไรบางอย่าง
นี่ไงวะ เส้นเอ็นทอดหรือเปล่า เส้นเอ็นแก้วยังไง
บ่กรอบซ้ำเนี่ย เพราะมันกรอบแบบทอด แบบตำนี่คล้ายๆ น้ำยำจังหน่อยเนาะ
เราอยากอ่ะ มันก็จะสิบ่แซ่บเลย น้องบ่มักกินอันนี้ น้องบ่ค่อยมัก
คิดว่า
แต่ว่าก็แซ่บ
น้องเนยว่าสิบ่กินนำครับพี่น้อง ว่าสิบ่ลงคลิปพร้อมว่าซั่น น้องเนยว่าแซ่บ สิป้อนน้องเนย
เบิดเลย
มดแดงมาแล้วครับพี่น้อง นี่คือเหตุผลหนึ่งเนาะ ที่บ่อยากมานั่งตรงอันลานกว้างๆ ครับ ที่มีพื้นหญ้า มดแดงไฟครับพี่น้อง จักขวายอยู่ไส แต่ว่าได้กลิ่นอาหารนี่มาทันทีเลย
ตอนแรกก็บ่มีเนาะ
แม่น เอาเนาะ เอาละครับพี่น้อง สุดท้ายคือเก่านะครับ ฝากพี่ต่อน้อง พอหอมปากหอมคอ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยและก็น้องเนยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ เลยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย แซ่บ